House Sakura School.
สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ก็กลับมาเจอกันกับแอดมินที่เช่นเคยแล้วนะคะ วันนี้แอดมินจะพาทุกคน ไปรีวิวบ้านอีกแล้วจ้า ก่อนจะไปรีวิวบ้านทุกคนก็ต้องใส่ ID ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ งั้นก็ทำตามแอดมินเลยจ้า จะได้ไม่เสียเวลากัน เดี๋ยวแอดมินเขาใส่ ID ให้ทุกคนแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ โอเคเราก็กดตรงนี้นะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดตรงที่ save ID ได้เลยจ้า ID แอดมินใส่ให้เรียบร้อยแล้วทุกคนก็สามารถลองเอาไปเดินได้นะคะแอดมินก็กดโอเคแล้วจ้า กดโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดคำว่าดาวน์โหลดอีกทีนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็รอนิดนึงค่ะรอให้มันเต็มก่อนว่าเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถกดออกได้เลยค่ะทุกคน โอ้โหบ้านของเราก็อยู่ไม่ไกลมากนะจ๊ะทุกคน อยู่ประมาณ สี่ร้อย เมตร วันนี้แอดมินก็จะเดินทางไปตามลูกศรที่เขาปักหมุดไว้ให้อีกแล้วค่ะ ก่อนจะไปเราก็ต้องขึ้นให้สูงๆก่อนนะคะทุกคนเนาะ โอเค เราต้องขึ้นอีกนิดนึงนะจ๊ะ ขึ้นให้สูงก่อนเราค่อยบินไปนะคะทุกคนเนาะ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เดินทางไปกันเลยจ้า ไปแล้วนะคะทุกคนโอ้โหบ้านของเราก็อยู่ไกลแล้วต้องรีบๆเดินทางนะคะทุกคนเนาะ ไปเรื่อยๆจ้าทุกคนต้องบินแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แอดมินอยากเห็นมากๆเลยว่าบ้านของเราจะสวยสักแค่ไหนเนาะ ว้าวทุกคนถึงแล้วบ้านหลังนี้หรือเปล่า ว้าวใช่แล้วจ้าทุกคน บ้านของเราโอ้โหติดกับสนามแบบสนามฟุตบอลด้วยนะคะทุกคนน่ารักมากๆเลยว้าวบ้านของเราเป็นสีขาวนะคะทุกคนสวยงามที่สุดแล้วก็อลังการด้วยค่ะโอ้ยน่ารักสุดๆเลยจ้าเดี๋ยวแอดมินหาที่ลงก่อนนะคะโอเคลงตรงนี้ก็แล้วกันปึ๊บตอนนี้แอดมินก็ถึงแล้วค่ะอยู่หน้าบ้านของเรานะคะโอ้โหสวยงามที่สุดเลยส่วนตรงนี้น่าจะเป็นที่จอดรถนะคะทุกคนสามารถเอารถมาจอดตรงนี้ได้นะโอเคส่วนหน้าบ้านของเราก็มีจักรยานหนึ่งคันแล้วก็มีสวนดอกไม้ด้วยค่ะเห็นไหมแล้วก็มีแบบ มีต้นดอกซากุระด้วยนะคะน่ารักสุดๆเลยส่วนอันนี้น่าจะเป็นแบบอ่างอาบน้ำนะคะทุกคนเนาะอืมโอเคส่วนตรงนี้ก็น่าจะเป็นแบบเออโอ้แอดมินก็เข้ามาข้างในแล้วจ้าทุกคนเข้ามาข้างในแล้วน่ารักมากเลยดูสิว้าวโต๊ะรับแขกของเราดูน่ารักแล้วก็สีสดใสมากๆเลยถ้าสมมติว่าถ้าเอาไปทำแบบละครสั้นกับแบบสุดยอดจริงๆเลยอะค่ะทุกคนอันนี้นี่ที่โต๊ะรับแขกแล้วก็นั่งดูทีวีด้วยนะคะน่ารักมากโอ้ยทุกคนมีที่แบบเล่นเปียโนด้วยนะจ๊ะ ทุกคนสามารถเล่นกับแอดมินได้จ้าโอเคพอแล้วเดี๋ยวแอดมินไปดูฝั่งนู้นก่อนว่าเป็นอะไร อ๋อตรงนี้น่าจะเป็นโต๊ะรับแขกของเราโอ้น่ารักมากเลยดูสิแอดมินชอบมากๆเลยอ่ะทำเป็นละครสั้นแบบสุดยอดมากๆเลยค่ะทุกคนบ้านหลังนี้แอดมินชอบมากสวยงามดีอันนี้เป็นห้องอะไรเดี๋ยวอ๋อทางข่าวจ้าทุกคน โอเคเดี๋ยวแอดมินขอดูนิดนึงก่อนอ๋อนี่เป็นทางเข้านะคะทุกคนอันนี้เล่นเปียโนได้ก็บอกนะบ้านของเรามีชั้นเดียวไม่ใช่นี่นาโอเคฝั่งนี้ เดี๋ยวแอดมินขอดูห้องนี้ก่อนว้าวอันนี้เป็นห้องน้ำของเรานะคะทุกคนก็สามารถอาบน้ำแล้วก็นั่งระบายทุกข์ได้นะคะ ห้องน้ำของเราพื้นที่กว้างมากๆเลยค่ะทุกคนโอเคเดี๋ยวมินเข้าไปดูห้องต่อไปดีกว่ามันต้องมีหลายห้องเลยจ้าอ๋อนี่ไงบันไดขึ้นไปชั้นสองนะคะ โอเคเดี๋ยวมินจะพาทุกคนขึ้นไปดูชั้นสองก็แล้วกันว่าชั้นสองของเราสวยแค่ไหนเนาะว้าวตอนนี้แอดมินก็เข้ามาชั้นสองแล้วนะคะเจอห้องห้องนอนด้วยทุกคนก็สามารถนอนได้แล้วก็มีเตียงของเด็กด้วยนะคะทุกคนแล้วก็มีโต๊ะทำงานด้วยทุกคนก็สามารถนั่งทำงานแล้วก็มีแบบชั้นวางหนังสือแล้วก็ตู้เสื้อผ้าของเรานั่นเองจ้าโอเค น่ารักสุดๆเลยเดี๋ยวแอดมินออกไปข้างนอกดีกว่าอ๋อแต่แล้วเกือบตกบันไดแล้วเห็นไหม แอดมินไปดูฝั่งนี้ก่อนว่าทุกคนฝั่งนี้สวยงามที่สุดเลยโอ้โหเป็นห้องครัวด้วยชั้นสองของเราก็มีห้องครัวด้วยนะคะตรงนี้น่าจะเป็นโต๊ะนั่งทานข้าวเนาะทุกคนก็สามารถนั่งทานข้าวได้น่ารักสุดๆเลยโอ้โหแอดมินไปดูในห้องครัวก่อนห้องครัวของเราก็ดูแบบน่ารักเหมือนกันนะคะทุกคนเห็นไหมเออมีแบบ มีครัวทำกับข้าวแล้วก็ตู้เย็นด้วยจ้า อันนี้เป็นห้องอะไรเราเข้าไปดูกันเลยนะคะว้าวทุกคนเป็นห้องนอนนะคะทุกคนโอ้ยมีตู้เสื้อผ้าสองอันนะคะตู้เสื้อผ้าแล้วก็เตียงนอนโอ้ยน่ารักสุดๆเลยสามารถนอนได้เห็นไหม มสุดยอดจริงๆค่ะ โอเคเดี๋ยวแอดมินออกไปข้างนอกเราจะได้ไปรีวิวที่อื่นต่อจ้าเมื่อกี้นี้เป็นห้องแบบห้องนอนนะคะมีเตียงนอนสองอันจ้าอันนี้เป็นอะไร ว้าวทุกคนระเบียงนอกบ้านนะคะทุกคนก็สามารถออกมาข้างนอกสูดอากาศได้นะคะหรือว่าสามารถออกมาดูผู้ชายเล่นบอลได้นะคะแอดมินพูดเล่นจ้า แอดมินค่ะดูห้องนี้ก่อนอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนเหมือนกันนะคะทุกคนโอ้น่ารักมากๆอีห้องนี้เรารีวิวแล้วนี่นาตัวอ้อใช่แล้วก็ตกบันไดแล้วเห็นไหมไปนิดนึงเราตกบันไดแล้วอ่ะอันนี้เป็นห้องนอนนะคะทุกคนโอเค เราไปไหนเนาะไปดูฝั่งไหนอีกโอเคน่าจะมีประมาณนี้แหละจ้าทุกคนเนาะชั้นสองของเราเนาะเดี๋ยวแอดมินเขาลงไปชั้นล่างเพื่อจะแบบไปรีวิวชั้นล่างต่อนะคะทุกคนเนาะงั้นก็ตามแอดมินมาเลยจ้าเพื่อแบบตรงไหนที่แอดมินยังไม่ได้รีวิวจะได้รีวิวให้ทุกคนดูอีกรอบนะคะงั้นก็ตามมาเลยจ้า อ๋อตอนนี้แอดมินก็ถึงชั้นล่างแล้วนะคะทุกคนส่วนชั้นล่างของเราก็มีโต๊ะรับแขกแล้วก็มีที่แบบเล่นเปียโนด้วยนะคะที่สำคัญแล้วก็มีแบบเอ่อเอ่อ ที่นั่งดูทีวีตรงนี้เป็นโต๊ะรับแขกได้เหมือนกันจ้า ตอนนี้แอดมินก็ออกมาข้างนอกแล้วนะคะทุกคนส่วนหน้าบ้านของเราเนาะก็มีที่จอดรถแล้วก็มีสระว่ายน้ำด้วยนี่ไงอันนี้เป็นสระว่ายน้ำเล็กๆน่ารักมากเลยขอขอบคุณทุกคนมากๆๆนะจ๊ะที่ติดตามอย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะถ้าแอดมินพูดผิดตรงไหนก็กราบขออภัยสวัสดีค่ะ